สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็ขี่รถลงมาเล่นท่งไฮ่ท่งนา ฟังเสียงเขียดเสียงกบคือเก่าแล้วพี่น้องเอ้ย มาเห็นคุณบรรทมดำนาอยู่พี่น้อง โอ้ เพิ่นดำ โอ้ เป็นแถวดีขนาดพี่น้องเอ้ย กล้านี่พร้อมเกี่ยวบัดนี้ คือเหลืองซี้
กล้าได้สองมื้อแล้ว
โอ้ เอาไปไว้ไส
ไว้นี่แหละ
โอ้ แช่ไว้ โอ้ย นั่นน่ะ
เออ กล้าขอเพิ่นมา
โอ้
เพิ่นน่ะ
โอ้ ดำ
กล้าเพิ่นเหลือนะ
ดำผู้เดียวพี่น้อง โทษ ดำผู้เดียวมาบัดนี้นะ
ดำผู้เดียวมาอีกแล้ว
ฟ้า คุณนายเด้ซั่นน่ะ
ไปรับคุณตี้
โอ้
ดำช่วยไปซั่น
เต้
เออ เพิ่นมาดำนาแล้วหน่อยนึง
เออ เพิ่นเลยไปว่าไปรับลูกว่าเถาะ
เออ ไปรับลูก
<laughs> หาทางไปว่าติ
ไปรับลูกมาช่วยก่อนมาเลย
เออ คุณบรรทมเพิ่นดำนาผู้เดียว เพิ่นก็บ่อยากให้เมียเพิ่นเมื่อย เพิ่นเฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวไปนี่แหละแม่นบ่ ยามมื้อแลง
เออ ยังบ่เอาจริง พุ้น เอาจริงตาพุ้น
กล้าเพิ่นยังเหลือสามตาพุ้นตั๊ว แม่นบ่น่ะ
เออ
ตานั่นก็แม่นบ่น่ะ
แม่น
สิไปดำทางใดเบิดน่ะ
ดำนี่แหล้ว
เอาไปโทษสองไฮ่นั้นบ่พอบ่
ย่านมันบ่พอกันไว้
โอ้ แหม ย่านกล้าเหลือเด้เนาะ บ่เหลือดอกวะ
เอาไว้ขาย
เออ ได้ขายคือเก่าแล้วเนาะ เออ พี่น้องเอ้ย คุณบรรทมดำนา ไฮ่แรกอันบ่นี่
ไฮ่แรก ไฮ่แรก
อันนี้ไฮ่แรกแหกหมานของคุณบรรทมเนี่ยนี่พี่น้อง นี่ละ บรรยากาศยามมื้อแลง เสียงกบเสียงเขียดพี่น้องเอ้ย ฟังเสียงเขียดนำกันพี่น้อง นี่แหละเขาเจ้าเอิ้นว่าหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินนะพี่น้องเอ้ย อันนี้แล้วจากสวนยางแล้วยังค่อยมาดำแม่นบ่นี่
เออ
ตอนเช้าเพิ่น
ไม่ได้มาดำ หาก็มาดำนี่แหละ
ตอนเช้าเพิ่นก็ไปสวนยางพี่น้อง หยอดน้ำกรดเรียบร้อยเพิ่นก็จั่งค่อยมาคาด เอารถไถน้อยนี่บ่คาดนะ
บ่
โอ้
รถไถปั่นมันบ่ขนาด รถไถน้อยมันบ่แฮง บ่สู้
บ่สู้แฮงเนาะ
เออ บ่สู้แฮง
โอ้ ปีหน้าเกรดลงให้มันส่ำกันเด้อคุณบรรทมเอ้ย ไล่เทิงพี้ลงไปให้มันส่ำกันคือสิงามเนาะ มันเนาะ ทางนั้นมันอยากต่ำเนาะ เพราะว่าเจ้าปลูกอันนั้นอยู่เรื่อยเว้ย มันเฟือง มันต้นไม้มันก็กอง มันก็หลายขึ้นเรื่อยๆเนาะ ทางนี้เนาะ
เออ
ปีหน้าก็ไปปลูกทางพุ้นซะนะบัดเนี่ย เพิ่นทางนี้เพิ่นปลูกบักเขือ ปลูกหยังแล้วบัดนี้มันมีเฟืองพี่น้อง ปลูกเห็ดเฟืองแล้วมันมีเฟืองมีหยังมันก็เลยสูงบัดนี้พี่น้องเอ้ย แต่มันสิงามพี่น้อง ดินมันชุ่ยดี ขนาดดินทรายเด้นี่เนาะ
เบิ่งน้ำมันพุ้นน่ะ
ก็ขนาดดินทรายเด้นี่พี่น้อง เพิ่นปลูกเห็ดเฟืองแล้วก็บักเขือ แล้วเพิ่นเหยียบเหยียบย่ำย่ำลงไปพี่น้อง ดินมันก็เลยอยู่ มันก็เลยงามดีพี่น้องเอ้ย คันมันดินทรายแท้ๆนี่ หาใดสิเบิ่งได้นี่นะ ซุมแช่น้ำอยู่เหยียบบ่ลงพู้นแหล้วเนาะ นี่แหละพี่น้องวิถีชีวิตอีสานบ้านเราเฮ็ดการดำไร่ดำนา แล้วก็น้อยพร้อมคนสิดำนาซุมื้อนี้พี่น้องเอ้ยแต่คุณบรรทมนี่บ่หว่านจักไร่ว่าซั้นแม่นบ่
อืมไม่ได้หวานนะ
เพิ่นสิดำเอาเบิดเลยพี่น้องเอ้ย
ดำเบิดที่ดำเบิดตัว
เพิ่นสิดำลงไปพู้นละสุดแถวป่ายูคาพู้นล่ะพี่น้องเอ้ย ประมาณ3ไร่3ไร่ได้บ่
4 ไร่นะ
4ไร่อ๋อ4ไร่พี่น้องจากไร่นี้ลงไปฮอด พู้น4ไร่พี่น้อง เพิ่นก็สิเฮ็ดผู้เดียวนี่แหละ ยามมื้อเช้าเพิ่นก็ไปกรีดยามคืนไปกรีดยางติ
เออแล้วคือกรีดยางเลย
กรีดยางแล้วก็ ไปหยอดน้ำกรดแล้วก็ตอนบ่ายๆนอนตื่นขึ้นบ่ายโมงบ่ายสองก็ลงมาดำนาพี่น้อง ดำไปมื้อละงานสองงานเนาะ
อืม
มื้อละน้อยไปก็แล้วเพื่อนพี่น้องค่อยเฮ็ดไป นี่ล่ะก็เลยพาพี่น้องมาเบิ่ง วิถีอีสาน เพิ่นเฮ็ดนาพี่น้องเอ้ยเฮ็ดนาดำ นี่ล่ะ ก็เลยมาเบิ่งกล้าเพิ่นเด้อพี่น้องเอ้ย
โอ้โห
โอ้แต่ว่ากล้านี่มันหลายมื้อพี่น้องเอ้ย หลายมื้อมันก็ยังงามอยู่ดอก ไคอยู่ดอกมันกล้ากีบใหญ่มันบ่เปลือง เนาะแม่นบ่
เออ
คันกล้ากีบน้อยนี่แลบๆนี่โอ้ย มัดหนึ่งบ่ได้ไปไกลล่ะ อันนี้กล้ากีบใหญ่ไคอยู่พี่น้องเอ้ย
กล้าแลบมันได้หลาย กล้าแลบมันได้หลายใช่เหรอ
มันได้หลายแต่มันดำ
หลายต้นแน่ๆ เฮาก็บ่ใส่หลายนะถ้ากล้าแลบ
แต่อันนี้ได้ซั้นน่ะกล้าแลบกับกล้าอันนี้อันใดมันดีเนี่ย
บ่สู้กล้าแลบมันได้หลาย
แม่นบ่
แต่ตัวนี้มันสิแตกกอไว้
แม่นแล้วมันใหญ่มันต้นมันแข็งแรงกว่ากัน
แต่มันแข็งแรงมันสิแตกกอ
แม่น แม่นแม่น
กล้าแลบมันสิ
กว่ามันสิตั้งตัวได้เนาะ
ว่าสร้างตัวได้
ตัวนี้มันอิ่มแล้วเดะท้องมันกลมแหน่แล้วเนาะ
อืม <laughs>
มันก็เลยนั่นพี่น้อง
มันจะออกแขนงออกเลยเลยนี่
นี่แหละ วิถีชีวิต
แตกกอไว้
ของคุณบรรทม
แต่ถ้ากล้าแลบมันได้หลายต้นได้บัดนี้
เออ จับเฮ็ดแลบๆบัดได้หลาย
เออ
อันนี้บัดได้ต้นเดียวสองต้นซ้ำเนี่ยเนาะ
เออ
คันสิใส่สามก็ใหญ่โพด
<laughs>
กระเทินเนาะ แต่ว่ามันสิแตกกอใหญ่อยู่เนี่ย
ที่แตกกออะไร
งามงามพี่น้องมักอยู่ดอกกล้าใหญ่อยู่นะดำ จับ อันสองอันดำใส่รถ มันก็ดำง่ายกว่ากล้าแลบอยู่ดอก กล้าแลบมันอ่อนเนาะ
อืม
นี่แหละพี่น้องเอ้ย จักแล้วผมก็บ่ได้ รู้ดอกพี่น้องเอ้ยผู้ใดมักกล้าแลบก็ดำกล้าแลบ <laughs> แต่ว่าผมว่ามักกล้าจั่งซี้แหล้วผมน่ะ จับอันเดียวสองอันแล้วมันได้รถเนาะ นี่พี่น้อง อ้าว จั่งใดก็จั่งค่อยติดตามกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะจั่งค่อยมาเบิ่งเพิ่นดำนามื้อนั้นจั่งค่อยมาเบิ่งเพิ่นลกกล้าดำไปทางพู้นอีกมื้อนี้เอาส่ำนี้ก่อนเนาะครับผมสวัสดีครับ
นี่ยังไง สีแดงๆ คือเข้าเลย ต้นแดง